สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม X9 นะครับวันนี้จะมาแจก CMD Zenity นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับให้เราใส่คีย์นะครับ เราสามารถกดปุ่มไหนก็ได้นะครับกดแล้วรอสัก5วินะครับ แล้วเราก็รีคอมได้เลยนะครับ แค่นี้โปรก็จะติดนะครับรันติดเครื่องตลอดนะครับไม่ต้องรันบ่อยนะครับไม่ต้องขี้เกียจรันบ่อยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูคลิปช็อตที่ผมเล่นเลยสวัสดีครับใครที่สนใจโปรแบบในคลิปนะครับเป็น product FiveM นะครับ ผมมีแนะนำหลายๆตัวนะครับมีทั้งค่าดำค่าขาวนะครับมี internal มี Low Executor นะครับมีแนะนำหมดนะครับมีปลดแบนนะครับแล้วก็ผมจะมาแนะนำนะครับว่า คือเราสตาร์ราคาถูกมากนะครับ Discord ราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำต่อไปก็คือโปรอิมคัลเลอร์นะครับโปรฟรีไฟนะครับโซนแคกนะครับราคาถูกนะครับ49 บาทมีหลายตัวมากเลยนะครับ ตัวลั่นของร้านดังๆมีหมดเลยนะครับ แล้วผมมี product มือถือด้วยนะครับ มีสุ่มรหัส ROV ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปชั่นได้เลยนะครับขอบคุณครับ
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้แล้วผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that is so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหมวันนี้ผมต้องไปทัวร์ Can you bless me I don't care who the fuck trying to hit me ผมผู้บ่าวไทยบ้านไม่ได้เทะดีผมจะพาเธอไปล่องลอยอยู่บนเจ็ตสกีและจะคอยปกป้องเหมือนกับเจ็ตรีก็เพราะว่า I can feel you can save me ฝากไว้บอกคนของเธอว่าจะ test me ว่าในเมื่อเทคนาย can be sexy ทำไมแก้มเธอมันนุ่มเห็นแล้วนุบนิบทำไมเธอไม่ได้เข้ามาเลยไม่ต้องซุบซิบ I ain't playing นี่เกมไม่ต้องยุกยิกเพราะเธอล่องอวกาศมาสปุตนิกผมเป็นคนไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุกมิบและก็เชื่อว่าหัวใจเธอจะยุบยิบเพราะเธอถ่ายบุมมาแรงเพราะเธอดุกดิกผมจะพาเธอไปเที่ยวอยู่ในทุกทิศ <laughs>
Tell me that you don't miss me. Tell me that I
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้แล้วผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that is so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม That's right.
Let me smack that. Ooh, shawty, she got ass fat. ให้เธอส่งรูปมา I'm about to cap that. ได้แต่รอแล้วก็รอเธออยู่ใน Snapchat ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าเธอฟัง Too Skinny Shawty say slash slash การแต่งตัวแล้วก็เสื้อผ้าทำให้ผมดูดี อยากให้เธอได้ลองมาลีที่อยู่ใน backpack I can know what cap
I've been thinking about you so bad เธอไม่เคย think about me so sad ให้เธอดูให้ put it back in the bag ฉันนั้นยกให้เธอเป็น my queen that's right ตอนนี้ยังไม่มีใครที่ได้เห็นมีแต่คน ฉันอยู่กับแพ้แล้วก็แพ้ I must be my time with You baby, I might spend money for you, my baby.
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหม ไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้ แล้วผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that's so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหม ไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้ แล้วผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that's so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม That's right.
Tell me that you don't miss me. Tell me that I didn't give you this. Tell me that I didn't give this. Give this. Last time I'm trying to.